สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะชวนมาทำเมนูผัดหมี่โคราชนะครับ ก็จะเริ่มต้นจากการเตรียมส่วนผสมที่เป็นน้ำปรุงโดยใช้น้ำตาลมะพร้าวหนึ่งช้อนโต๊ะ พริกป่นครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลาครึ่งช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสครึ่งช้อนโต๊ะ เต้าเจี้ยวครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำมะขามเปียกหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ซีอิ๊วดำประมาณสักครึ่งช้อนโต๊ะครับ แล้วก็เติมน้ำนะครับให้ได้ประมาณหนึ่งถ้วยครับ ชิมรสชาติให้ได้เค็มหวานนะครับ และออกเปรี้ยวนิดๆ หลังจากนั้นตั้งกระทะให้ร้อนใส่น้ำมันนะครับ แล้วก็ใส่กระเทียมลงไปประมาณสักสิบกลีบครับ แล้วก็เจียวให้ให้หอม พอหลังจากที่ที่หอมแล้วนะครับ เราใส่หมูสามชั้นลงไปตามใจชอบเลยนะครับ ผมใช้หมูสามชั้นประมาณหนึ่งร้อยกรัม แล้วก็ผัดให้หมูตึงตัวนะครับ พอหมูเริ่มตึงตัวได้ที่นะครับ เราก็จะใส่ส่วนผสมถัดไป ก็คือการ ราดน้ำปรุงที่เราเตรียมไว้ ก่อนหน้านี้เราใส่เป็นหัวหอมลงไปพร้อมกับกระเทียมด้วยนะครับ ก็เป็นหัวหอมที่เราแค่บุไม่ต้องซอยละเอียดนะครับ แล้วหั่น หลังจากนั้นพอเดือดนะครับ เราใส่เส้นลงไปประมาณหนึ่งกำมือครับ แล้วก็ไม่ต้องคนมากนะครับ ใช้การตะล่อมนะครับ แล้วก็เบาไฟแล้วใช้ฝาปิดนะครับ เพื่อให้เส้นมันนุ่มนะครับ พอเปิดออกมาเสร็จนะครับ เราก็ทำการขยี้ขยี้ดูว่าเอ่อมันนุ่มพอไหม แล้วน้ำให้มันมีน้ำขลุกขลิกนะครับ เพื่อที่จะ ให้มันค่อยๆซึมเข้าไป น้ำมันก็จะระเหยไปนะครับ เส้นก็จะเริ่มนุ่มขึ้นนุ่มขึ้น ถ้าแห้งเติมน้ำได้นะครับ หลังจากที่หมาดได้ที่เราก็ใส่ผักลงไปครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้ส่วนผสมของผักกับตัวเส้นเข้ากัน ก็จะได้เป็น ผัดหมี่โคราชที่อร่อยเส้นเหนียวนุ่ม รสชาติกลมกล่อมเข้มข้นนะครับ ก็เป็นเมนูที่อร่อยมากแล้วก็ทำไม่ยากจนเกินไป เขาจะใช้เป็นหมูสามชั้นหรือหมูสันนอกก็ได้นะครับ แล้วก็จะไม่ใส่ไข่นะครับ แต่บางที่เขาก็ใส่นะครับ แต่ผมไม่ได้ใส่นะครับ ก็ยังไงลองทำทานกันดูนะครับ